สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้ร้านหนังวัวคลองถมเราก็มีออเดอร์สินค้ามาให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราได้ออเดอร์ตัวพิเศษมาครับกับตัวนาฬิกาแบรนด์นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวแบรนด์ของ Roger Dubuis ครับหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับผมกับแบรนด์ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันเพิ่งเกิดมา 27 ปีที่ผ่านมาครับแต่ว่าตัวนี้ที่ลูกค้าหลายๆท่านไปซื้อมาแล้วก็เอามาใช้เอามาเก็บกันเนื่องจากว่าแบรนด์ตัวนี้ครับผมเป็นตัวอีกหนึ่งคนเลยที่มีคนที่อยู่ในของ Patek Philippe ครับผมเขาอยู่ในกลไกด้านของนาฬิกาตรงนี้มาผลิตแบรนด์ตัวนี้ครับผมทำให้แบรนด์ตัวนี้หลายๆคนที่ไปเที่ยวเมืองนอกแล้วนะครับผมซื้อกลับมาหรือว่าซื้อจากตัวแทนของเมืองไทยครับแต่ปัญหาก็คือสายมันจะมีตัวยางครับผมตัวฐานครับที่เอาไปหุ้ม PVC ครับผมพอเวลาเราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยซื้อมาเก็บครับปรากฏว่ามันก็จะค่อยๆหักแตกลอกแล้วก็เสียสภาพไปแต่ตัวเรือนเขาอะสวยงามมากๆกับการออกแบบและกลไกของตัวเรือนนะครับทีนี้เราไปหาซื้อสายในท้องตลาดมาใส่ไม่ได้ครับเพราะเขาทำดักเอาไว้สายพวกนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 ครับในการนำเข้ามาตรงนี้เนี่ยครับผมเราจะต้องเอาสายตัวเก่าครับที่มันเสื่อมสภาพครับมารื้อออกครับแล้วมันจะมีฐานพลาสติกครับผมฐานพลาสติกตัวนี้เราจะเอามาหุ้มเข้ากับหนังครับโดยตัวนี้มันจะต้องวางเข้า curve เข้าไปกับตัวเรือนโดยปกติเราก็ทำยากอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้มันมีร่องบ่ากลางครับผมเป็นการดีไซน์แล้วก็เป็นการดักของเขาครับผมเราก็เลยไม่สามารถไปหาซื้อในท้องตลาดได้พอพี่ลูกค้าครับผมรู้ว่าร้านเราสามารถทำได้ครับก็ไปเอาออกมาครับผมจากเซฟครับแล้วก็มาให้เราทำครับโดยตัวนี้ทิ้งไว้3เรือนเลยครับผม3เรือนนี้มูลค่าสูงครับผมเราก็ดูแลรักษาให้อย่างดีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆลูกค้าครับที่ไว้ใจแล้วก็ของสวยๆงามๆดีๆมาให้เราได้สัมผัสได้ทำกันตัวนี้เราต้องเก็บรายละเอียดครับเรื่องทั้งความหนาครับการหุ้มครับเวลาหุ้มหนังลงไปแล้วครับผมสัดส่วนมันจะต้องอยู่ที่ไม่ถึง1มิลครับเวลาเราวางชิดเข้าประกอบเรือนแล้วมันจะได้ล็อกแคลกลงไปพอดีแล้วตรงนี้นะครับเวลาทำออกมาเนี่ยเขาก็จะดักอีกครับปกตินะสายนาฬิกาจะมีด้านยาวกับด้านสั้นใช่ไหมครับแต่ตัวนี้จะมีลักษณะเป็นด้านยาวด้านสั้นใช้กับหัวเข็มครับแล้วก็เป็นบานพับครับผมซึ่งบานพับตัวนี้แหละครับผมก็จะมีปัญหาอีกเนื่องจากถ้าเราทำหนาไปมันจะแป๊กล็อกไม่ได้ถ้าเราทำบางเกินไปครับผมเวลาล็อกแล้วมันจะดีดหลุดเพราะว่ามันบางเกินมันจะเขย่าดังแก๊ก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 ครับผมซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ต้องไล่สเกลทีละชิ้นเลยครับตัวแรกตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสีน้ำเงินครับตัวนี้เป็นหนังอัดลายจระเข้ด้านบนนะครับด้านล่างก็เป็นหนังแท้สามารถใส่โดนน้ำโดนฝนได้ไม่เหม็นเปื่อยฉีกขาดตัวนี้เข้ากันมากๆเลยครับกับเป็นตัวลักษณะที่เราทำขึ้นมาหนังตรงนี้เนี่ยครับผมก็จะเป็นหนังวัวนะครับไล่ curve ความหนามาความบางครับตัวที่มีฐานพลาสติกอยู่เราจะหุ้มกลับเข้าไปให้ครับแต่บางตัวครับผมตัวฐานพลาสติกอย่างตัวนี้ครับฐานพลาสติกมันแตกไปแล้วครับมันไม่สามารถที่จะเอามาหุ้มได้มีวิธีเดียวเลยถ้าเราอยากได้ฐานพลาสติกเราก็ต้องไปซื้อสายแท้ตัว 15,000 ก่อนครับแล้วใช้ให้มันลอกฉีกแตกไปครับแล้วเก็บซากไว้หลังจากนั้นแล้วเราค่อยเอาเขามาหุ้มเป็นหนังวัวกับที่ร้านเราครับผมแต่พี่ลูกค้าบอกไม่เอาแล้วครับผมก็เลยให้เราทำยังไงก็ได้ขอให้ได้ใส่เราก็เลยจัดการทำขึ้นมาโดยไล่ curve ความหนามาความบางแต่ไม่มีฐานพลาสติกครับแล้วเราก็บั้งบ่ากลางครับหลังจากนั้นแล้วเราก็จะวางชิดเข้าไปกับตัวเรือนเวลาวางชิดเข้าไปกับตัวเรือนตัวบ่ากลางตรงนี้ก็จะมีองศาครับเวลาวางเสมอกับข้อมือแล้วเนี่ยมันจะต้องไม่เห็นร่อง แต่ถ้าสมมุติว่าเราอะครับผมวางชิดเกินไปตอนที่มันงุ้มลงมันจะชนขอบ เราก็ต้องเผื่อขอบออกมาอีกประมาณ 1 มิลครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็คือจะไม่ห่างมาก สามารถที่จะโยกขึ้นลงได้ไม่ติดกับตัวบ่ากลางครับผม ตรงนี้ก็จัดการทำออกมาให้เรียบร้อยทั้ง 3 เส้นครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวหนังสีน้ำเงิน สีดำ สีน้ำตาล 3 เรือนสวยๆ ตัวนี้วันนี้ก็เลยได้เอามาอวดโฉมให้กับลูกค้าชมหลังจากที่ประกอบเสร็จครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาช่วยชมคลิปมากดติดตามและแวะมาอุดหนุน ร้านเราอยู่ในคลองถมเซ็นเตอร์ D Dock 16-4 ครับผม ใครหาไม่เจอพิมพ์ใน Google ได้เลยว่าหนังวัวคลองถมครับ อยากจะตัดใส่อะไรก็จัดการให้ จะมีตั้งแต่ซองธรรมดาครับใบละ100กว่าบาทถึงหลายๆพันบาทครับผม ตรงนี้ทำออกมาเป็นวัสดุที่เป็นหนัง ก็จะทนทานไม่แตกลอกไม่ฉีกขาดที่สำคัญไม่มีกลิ่นเหม็นครับ เพราะหนังวัวที่ร้านเราจะเป็นหนังวัวเกรด A จะต่างกับหนังวัวในท้องตลาดที่มันมีหลายเกรดนะครับ หนังวัวเหมือนกัน ราคาต่างกัน น้ำหนักกลิ่น ผิวต่างกันครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาชมคลิป สวัสดีครับ